สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับรวมถึงประเด็นที่ชาวกรุงเทพมหานครจะต้องรับรู้แบบเจาะลึกรอบด้านและทุกประเด็นนะครับวันนี้เราจะมาคุยกับแขกรับเชิญที่จะมาตอบคำถามเราในทุกประเด็นและวันนี้อยู่กับผมรพัฒน์สิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับทุกวันนี้กรุงเทพมหานครตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเองต้องบอกว่ามีตลาดมากมายนะครับตลาดที่พวกเราเองก็ไปจับจ่ายซื้อของไม่ว่าจะเป็นผักสดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าตลาดเหล่านี้นั้นมีการกำกับนะครับในของการสำนักงานตลาดอยู่ด้วยนะครับซึ่งสำนักงานตลาดนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับไปรู้จักสำนักงานตลาดว่าเขาดูแลอะไรในตลาดในกรุงเทพมหานครบ้างและจะมีการพัฒนาอะไรในอนาคตเกิดขึ้นบ้างนะครับวันนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานตลาดนะครับคุณชัยณัฐเจติยานุวัฒน์อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับวันนี้ที่มาร่วมรายการเจาะประเด็นของเราถ้าพูดถึงสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูอยากให้ท่านผู้อำนวยการเล่าประวัติความเป็นมาของสำนักงานตลาดให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่งครับ
ในส่วนของความเป็นมาของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับ
ครับ
สำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครเนี่ยได้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2506 นะครับหน้าที่หลักของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครที่ชัดๆเลยก็คือดูแลตลาดที่เป็นของกรุงเทพมหานคร
ครับ อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมี 10 แห่งนะครับ
ครับ
แล้วก็หน้าที่หลักของสำนักงานตลาดก็คือคำว่าดูแลเนี่ยก็คือบริหารจัดการตลาดทั้งหมดนะครับ
ครับ
ในส่วนของสำนักงานตลาดเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นหน่วยงานการพาณิชย์ของกรุงเทพมหานครไม่ใช่เป็นส่วนราชการคือไม่เหมือนสำนักงานเขตไม่เหมือนสำนักงาน
ครับ
ผังเมืองหรือสำนักผังเมืองหรือสำนักงานโยธาเป็นการพาณิชย์ของกรุงเทพมหานครซึ่งการพาณิชย์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีอยู่3แห่งนะครับมี3ที่ก็คือ1มีเท่าที่ชาวบ้านรู้จักกันดีก็คือโรงรับจำนำ
ครับ ครับ
อันที่2ก็คือสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครคือดูแลตลาดสดของกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับอันที่3คือสำนักงานพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับ
ทำไมจะต้องเป็นการพาณิชย์
อืม
ซึ่ง ทำไมไม่เป็นส่วนราชการซึ่งต้องเรียนงี้ว่าทั้ง3ส่วนเนี่ยที่สาเหตุที่ต้องเป็นการพาณิชย์เนื่องจากว่าหน้าที่หลักของการพาณิชย์ของกรุงเทพมหานครจะต้องมี2หน้าที่หน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่หารายได้ให้กรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
แต่อีกหน้าที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะต้องบริหารงานในเชิงธุรกิจ
อืม
คือต้อง บริหารงานทำให้องค์กรอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับคือต้อง
ครับ
เก็บรายได้แล้วก็ใช้จ่ายในวงเงินที่ตัวเองมีอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องเป็นงานบริการเพื่อให้กับประชาชน
ครับ ครับ
ที่อยู่ในชุมชนที่ใกล้ๆที่ตั้งตลาดนะครับแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
เป็นการสร้างโอกาสให้กับประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้มีโอกาสที่จะมาประกอบอาชีพธุรกิจรายย่อย
ครับ
ในตลาดได้นะครับนี่คืองานของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม ครับ ก็คือมีการจัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะดูแลแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นการเก็บรายได้ให้กับกรุงเทพมหานคร
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วัตถุประสงค์แล้วก็การดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายของกรุงเทพมหานคร 10+6 มหานครแห่งโอกาสของสำนักงานตลาดตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับด้วยนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรแล้วก็ท่านรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านอมรที่เป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตลาดท่านก็ให้นโยบายกับสำนักงานตลาดว่าสำนักงานตลาดเนี่ยก็คือคำว่าตลาดนะครับมันก็คือเป็นที่รวบรวม
ครับ อืม
ผู้คนให้มาอยู่ด้วยกัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นที่รวบรวมผู้คนให้มาอยู่ในด้วยกันแล้วเนี่ยดังนั้นเราจะต้องสร้างโอกาสให้กับประชาชน
ครับ
ที่จะสามารถประกอบอาชีพได้
อืม
นะครับก็เป็นถือว่าเป็นการสนองตอบต่อ นโยบายมหานครแห่งโอกาส
ครับ
นะครับเพื่อให้เมื่อประชาชนประกอบอาชีพได้มีรายได้ก็จะทำให้ ฐานะหรืออย่างอื่นเนี่ย การดำรงชีพดีขึ้นนะครับอีกอันนึงก็คือเมื่อมันเป็นที่ชุมนุมชนเนี่ย ดังนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครเมื่อมีการจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยก็จะมีการสนองตอบต่อชุมชนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งซึ่งสำนักงานตลาดจะต้องดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กำหนดไว้ในนโยบายนะครับ
ครับ อืม ครับที่ท่านผู้อำนวยการบอกสักครู่ตลาดกรุงเทพมหานครที่ดูแลอยู่ในขณะนี้มีอยู่10แห่งมีตลาดอะไรบ้างครับ
ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าตลาดกรุงเทพมหานครที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าของแล้วก็ดูแลอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มี10แห่งแต่ผมอยากจะแบ่งประเภทออกเป็น3ประเภทนะครับ
ครับ
คือประเภทหลักก็คือเรามีตลาดสด
อืม
นะครับ แต่คำว่าตลาดสดเนี่ยก็คือขายของสดเลยเป็นตลาดสดเลยขายของสดไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู อ่า
ผักสด
ครับ
โชห่วย
อืม
นะครับก็เราก็จะมีกระจายอยู่ ทั้งหมด7เขตนะครับก็ตลาดใหญ่ๆก็จะมีตลาดประชานิเวศก็อยู่ตรงแถววัดเสมียนนารี
ครับ ครับ
ตลาดบางกะปิตรงเขตบางกะปิตลาดเทวราชก็อยู่ตรงตลาดตรงเทเวศ
ครับ
ไกลหน่อยก็คือตลาดหนองจอกนี่อยู่ชายแดนเลยครับหนองจอกติดเขตฉะเชิงเทราเลย
อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็นตลาดประเภทแรกที่สำนักงานตลาดดูแลคือตลาดสดนะครับประเภทที่2ที่ตลาดสำนักงานตลาดดูแลก็คือเป็นตลาดนัด
ครับ ครับ
จริงๆมันใช้คำว่าตลาดนัดเนี่ยแต่ว่าข้อเท็จจริงคือเราทำการค้า ทุกวันนะครับลักษณะที่ผู้ตลาดนัดเนี่ยก็คือเป็นตลาดนัดสนามหลวง2ธนบุรี
อ่า
มันจะเหมือนตลาดจตุจักร
ครับ
ทุกอย่างจำนวนแผงก็จะสูสีกับที่ตลาดนัดจตุจักรที่พหลโยธินแต่ตลาดจะตั้งอยู่ที่
ครับ
พุทธมณฑล นะครับก็อยู่ตรงเหนือเลียบคลองทวีวัฒนานะครับก็จำนวนแผงก็มีเป็น
ครับ
7-8 พันแผงนะครับมีแผงค้าเยอะมากแล้วก็มีอะไรมากมายที่ อยากจะให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร ไปร่วมดูนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่เป็นตลาดที่รองรับให้กับประชาชนทางด้านฝั่งธนบุรีนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนตลาดประเภทที่ จำแนกเป็นประเภทที่3เนี่ยก็คือเป็นสินค้าจิปาถะอย่างเช่นตลาดนัดพักตลาดพระเครื่องนะครับอยู่ตรงวงเวียนเล็กนะครับ
ครับ
เป็นตลาดที่ขายแต่พระเครื่องอย่างเดียวแล้วก็
ครับ
เป็นตลาดลักษณะจะเป็นลักษณะตลาดที่มีพระทั้งพระบูชาพระเครื่องที่แขวน
ครับ
นะครับ ก็จะมี 3ลักษณะ
นี่คือ ครับ
ที่ตลาดกรุงเทพมหานครดูแลแต่ในแต่ละตลาดเนี่ยมันก็มีลักษณะพิเศษของแต่ละตลาดเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
อย่างเช่นตลาดบางกะปิเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าอย่างเช่นตลาดบางกะปิเนี่ย ลักษณะของการค้าเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ตอน5 ทุ่มจนถึง
ครับ
ประมาณ6 โมงเช้าก็วายแล้วเหตุผลก็คือว่าตลาดบางกะปิเนี่ยเป็นตลาดค้าส่ง
อืม
สำหรับให้ร้านอาหาร หรือพวกที่ไปทำกับข้าวขายต่อ
ครับ
ไปจับจ่าย ซื้อของนะครับคือตลาดนั้นเนี่ยสินค้าจะถูกกว่าตลาดสดทั่วไปนะครับถ้าเกิดใครมีเวลาที่จะสามารถเข้าไป ประชาชนทั่วไปถ้ามีเวลาที่จะไปซื้อของที่จะหาของราคาถูกก็ไปที่ตลาด
ครับ
บางกะปิได้หรือถ้าเกิดอย่างหนองจอกตลาดหนองจอก ไปดูวิถีระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิมที่อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ตลาดจะตั้งอยู่ริมคลองแสนแสบสามารถที่จะไปดูว่าวิถี
ครับ
ไทยพุทธกับไทยมุสลิมอยู่ด้วยกันเป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญคือที่ตลาดหนองจอกเนี่ยมีอาหารราคาถูกมากที่
ครับ
อาหารขึ้นชื่อของชาวมุสลิมก็คือ ข้าวหมกไก่จานละ 15 บาทยังมีขายอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ครับ อืม
นะครับ
ไปที่ตลาดนี้เลย
ไปที่ตลาดหนองจอกได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดไปฝั่งธนบุรีก็ตลาดนัดธนบุรีเรามีตลาดกล้วยไม้ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะว่ามีทั้งกล้วยไม้มีทั้งต้นไม้เป็นพันแผง
ครับ ครับ อืม
นะครับที่สำคัญคือที่ตลาดนั้น มีสวนทวีวนาลมของสำนักงานสวนสาธารณะอยู่ด้วยคือตลาดอยู่กับสวน
ครับ อา
ดังนั้น ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครสามารถที่จะใช้เวลาทั้งวัน
อยู่ที่นั่นได้
ที่นั่นได้ ใช้เวลาทั้งครอบครัวที่จะอยู่ที่นั่นได้คือคุณแม่ก็ไปช้อปปิ้งส่วนคุณลูกคุณพ่อก็ใช้เวลาที่สวนสาธารณะได้
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันสามารถที่จะใช้เวลาได้ทั้งวันที่ตลาดธนบุรีสนามหลวง2 นะครับ
ครับ เรียกว่าครบเลยตลาดที่ท่านผู้อำนวยการบอกไว้เมื่อสักครู่ผมจะจำแนกตามเท่าที่เขียนว่าตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2ใช่ไหมครับตลาดประชานิเวศตลาดบางกะปิหนองจอกเทวราชตลาดพระเครื่องวงเวียนเล็กตลาดรัชดาภิเษกตลาดโรมารินตลาดสิงหา
ครับ ครับ
พูดมาอย่างนี้แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นแน่นอนว่าเอ๊ะแล้วเราจะจำแนกได้ยังไงว่าอันนี้เป็นตลาดของกรุงเทพมหานครแล้วก็อันไหนไม่ใช่ตลาดกรุงเทพมหานคร
ลักษณะของตลาดของกรุงเทพมหานคร อันหนึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าตลาดกรุงเทพมหานครเนี่ยเราเองก็จะมีโลโก้ของกรุงเทพมหานครติดอยู่ที่บริเวณหน้าตลาด
ครับ
แล้วก็ แล้วพูดตรงๆครับตลาดของกรุงเทพมหานครเนี่ยที่เอ่ยมาเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นตลาดซึ่งรองรับชุมชน ถ้าชุมชนในรอบบริเวณนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วจะทราบว่า
อืม
เป็นตลาดที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าของ
ครับ
อย่างเช่นตลาดประชานิเวศเนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งประมาณ30 กว่าปีแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าก็มีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ได้อยู่ในที่สภาพทรุดโทรมหรือตลาดบางกะปิก็ตั้งมา
ครับ
30-40 ปีคือโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นตลาดที่รองรับชุมชนตลาดน้องใหม่สุดก็น่าจะเป็นตลาดธนบุรี3หลวง2 เพิ่งจะมีอายุแค่ประมาณ15
อืม ครับ
ปีนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตลาดซึ่งชุมชนโดยทั่วไปที่อยู่อาศัยอยู่ในบริเวณย่านนั้นเนี่ยเขารับทราบว่า
อืม ครับ
อันนี้เป็นตลาดของ กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าของนะครับ
ครับ สิ่งที่มันจะแตกต่างอย่างชัดเจนนอกจากเรื่องโลโก้แล้วก็เรื่องการแต่งตั้งมานานแล้วก็ตามในพื้นที่ มันแตกต่างยังไงครับเอกชนกับของกรุงเทพมหานครราคามันจะถูกกว่ากันไหมมาตรฐานมันจะมีอะไรมากกว่ากันไหมครับ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าทำไมกรุงเทพมหานครต้องทำตลาด
ครับ
เมื่อแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยต้องเรียกว่าการ ที่เอกชนมาทำตลาดเนี่ย ย่อมมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยกรุงเทพมหานครทำตลาดเนี่ยเพื่อที่จะเซิร์ฟชุมชนโดยที่เรามองว่ากรุงเทพมหานครจะเก็บค่าเช่าที่ไม่ได้แพงนัก
ครับ
เหตุผลถ้าเกิดเราเก็บค่าเช่าไม่แพงผู้ค้าก็ต้อง ขายสินค้าที่ราคาไม่สูง
อืม
แล้วก็ชุมชนก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่ไม่สูงมากนัก
ครับ
เหมือนทำไมผมถึงยกตัวอย่างตลาดบางกะปิเพราะตลาดบางกะปิเราเก็บราคาไม่แพง
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ผู้ค้าจึงสามารถขายในราคาส่งเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่เอาของสดไปปรุงต่อไปขายต่อเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้พอสมควรคือเราก็ไม่ได้คาดว่าเขาจะไปทำกำไรมากมายจนทำให้ประชาชนทั่วไปเดือดร้อนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายที่สำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครได้จัดตั้งขึ้น
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
หรืออย่างเช่นตลาดธนบุรีเนี่ย ตั้งขึ้นมาเนี่ยเหตุผลสำคัญก็คือเรามองว่า ถ้าเกิดตลาดนัดทุกคนมาที่ตลาดนัดจตุจักรมันก็เหมือนกับทุกอย่างที่ต้อง มาที่จตุจักรหมดดังนั้นเนี่ยเราจึงตั้งตลาดธนบุรีขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนฝั่งธนบุรีเนี่ย ก็สามารถที่ไปใช้บริการที่ฝั่งธนบุรีได้แล้วที่สำคัญก็คือว่าที่ตลาดนั้นเนี่ยก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับ
ครับ
ข้าราชการ คนกินเงินเดือนคือให้มาเปิดขายวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับแต่ทำไมผมบอกเป็นตลาดทุกวันเนื่องจากว่าในส่วนของต้นไม้กล้วยไม้เนี่ย
ครับ อืม
ต้องเรียกว่าตรงๆเป็นผู้ เกษตรกรเป็นชาวสวนมาค้าโดยตรงดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยสามารถที่จะต้องทำการค้าทั้ง7วันนะครับแล้วก็เป็นการค้าส่งเป็นพวกผู้
อืม ครับ อืม
เรียกว่าผู้ประกอบการจัดสวน
ครับ
เข้าไป
มาจัดเองเลย
ซื้อ ใช่ครับไปซื้อวัตถุดิบในนั้นเพื่อที่ไปดำเนินการจัดสวนเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นเกษตรกรผู้เพาะปลูกเกษตรกรผู้ผลิตไม่ว่าเพราะย่านนั้นต้องเรียนตรงๆว่าย่านนั้นเนี่ยเป็นย่านปลูกกล้วยไม้ของกรุงเทพมหานครอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเขตบางแค
ครับ ครับ
เขตทวีวัฒนานะครับหรือจะเขตพื้นที่ต่อเนื่องไปถึงนครปฐม
ครับ
ก็เป็นย่านที่ปลูกกล้วยไม้นะครับแล้วตอนนี้ต้องเรียนว่ารัฐบาลก็ได้ส่งเสริมให้มีการใช้กล้วยไม้เยอะนะครับก็
ครับ
อยากเชิญชวนให้ไปลองเดินดูครับว่าตลาดกล้วยไม้ของเรา มีปริมาณขนาดไหนนะครับ
ครับอืม
ต้องเห็นครับถึงจะ บรรยายได้ถูกนะครับ
ครับเท่าที่ฟังท่านผู้อำนวยการพูดมาเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งชัดเจนน่าจะเป็นราคาที่น่าจะถูกกว่าตลาดเอกชน
ผมอยากเรียนงี้ครับว่าจริงๆอยากไปมองแค่เรื่องของราคาค่าเช่านะครับเพราะเราถือว่าเราเป็นหน่วยงานกรุงเทพมหานครเราไม่ได้เก็บค่าเช่าสูงเพื่อที่จะมาทำกำไรเพราะเรา
ครับ ครับ
ต้องบอกแล้วหน้าที่เราคือหน้าที่ที่จะต้องดูแลประชาชน
ครับ
ทั้งสองส่วนทั้งประชาชนซึ่งมาประกอบอาชีพในตลาดนะครับ
ครับ
เพื่อที่ทำให้เขาสามารถมีรายได้เพื่อไปยังชีพได้กับ
ครับ
อีกประการหนึ่งคือประชาชนซึ่งอยู่ในรอบโดยรอบชุมชนที่เข้ามาซื้อของในตลาดแล้ว ไม่โดน เอาเปรียบ
อืม
นั่นคือสิ่งซึ่งเราคาดหวัง
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเราเองจะมาทำแบบเอกชนคือจะมาเก็บแพงๆ
อืม
แล้วก็ทำให้ประชาชนโดยทั่วไปเดือดร้อนนะครับ
ครับ แน่นอนผลดีก็เกิดขึ้นกับประชาชนที่อยู่บริเวณรอบๆอาจจะซื้อสินค้าได้ในราคาที่อาจจะถูกกว่านิดหน่อยก็ตามแต่ว่าประโยชน์สูงสุดก็มีการตั้งตลาดขึ้นมาเพื่อคนที่อยู่บริเวณรอบๆ
ครับ ครับ
พื้นที่ของตลาดนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับในช่วงเบรกแรกที่เราได้คุยกับท่านผู้อำนวยการนะครับคุณผู้ชมครับตลาดที่สำนักงานตลาดเข้าไปดูแลมีอยู่10แห่งนะครับในกรุงเทพมหานครแล้วก็มีการแบ่งสัดส่วนไปอย่างที่บอกมาเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะครับเราจะลงไปดูว่าสำนักงานตลาดมีการเข้าไปดูแลอะไรบ้างนะครับในเรื่องของมาตรฐานต่างๆสุขอนามัยรวมถึงการดูแลเรื่องต่างๆทั้งการควบคุมราคาสินค้าก็ดีเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นกันต่อนะครับ
ใช่ครับครับ
ทางกรุงเทพมหานครได้เผยรายชื่อ 50 ซอยอันตราย
สวัสดีครับ
กรุงเทพมหานครจัดรถสายตรวจเทศกิจรับส่งตามซอยเปลี่ยวทั้ง 50 เขตเพื่อความปลอดภัยให้ชาวกรุงเทพครับ
หนึ่งในโครงการเพื่อให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งความปลอดภัย รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครขอเชิญประชาชนร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลผ่านบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย สาขาศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ชื่อบัญชีกรุงเทพรวมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวเนปาลเลขบัญชี 088-0-08953-9 ตั้งแต่บัดนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2558